สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเรามาแสดงบทบาทสมมุติ เรื่องพนักงานโรงเรมค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ go go go
สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวยินดีต้อนรับสู่โรงแรมอินเตอร์เทนของพวกเรานะครับ เดี๋ยวเชิญทางนี้ได้เลยนะครับพี่เชิญทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดิฉันช่วยถือกระเป๋าไปด้านในเคาน์เตอร์นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าได้จองห้องพักไว้ไหมคะ
จองค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ธนิตาค่ะ
เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าได้ห้องดีแลกห้าศูนย์แปดชั้นห้าค่ะ นี่คือรหัส Wi-Fi และก็คีย์การ์ดค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
จ้ะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห ห้องสะอาดมากเลยค่ะ
ปูเตียงเรียบร้อยแล้ว ผ้าเช็ดตัวพร้อมแล้ว น้ำดื่มเติมครบแล้วค่ะ
ห้องสะอาดมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ถ้าต้องการขอความช่วยเหลือใดๆ สามารถกดศูนย์ติดต่อแผนกต้อนรับด้านล่างได้เลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ทราบว่าจะรับน้ำอะไรดีคะ
นมสดวีปันโอริโอค่ะ
อีกท่านนะคะ
ไม่รับน้ำอะไรค่ะ
ค่ะรอสักครู่นะคะ ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ นมสดโอริโอปั่นได้แล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
น่าทานมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ น่าซื้อจัง
เออ ใช่ใช่ใช่ อุ๊ย ไฟเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย เราโทรหาพนักงานที่เคาน์เตอร์เพื่อแจ้งปัญหาดีกว่า
ได้ได้ได้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ จากห้องดีแลกชั้น ห้าศูนย์แปด นะคะ พอดีว่ามีปัญหานะคะเอ่อไฟในห้องนะคะ ติดติดดับดับๆ กรุณาส่งช่างมาช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณลูกค้ากรุณารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวทางเราจะติดต่อช่างให้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ นี่ใช่ห้องดีเล็กห้าศูนย์แปดที่แจ้งไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตตรวจสอบไฟสักครู่นะครับ
ค่ะ เชิญตามสบายเลยค่ะ
ครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
สว่างยันอนาคตเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอโทษนะครับ ผมลืมอุปกรณ์ครับ
จะเก็บไว้ให้หนูซ่อมเหรอคะ
ไม่ต้องครับ
มาเช็คเอาท์ค่ะ ไม่ทราบว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ได้ค่ะ ทางเราขอตรวจสอบแป๊บนึงนะคะ ของคุณลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะคุณแจค่ะ
ทางเราขอขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างมากที่มาใช้บริการกับโรงแรมของเรานะคะ ขอให้คุณลูกค้าเดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ
ของคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณที่มาใช้บริการเอ่อโรงแรมของเรานะคะ ขอให้คุณลูกค้าเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Así que trépate, actívate, así cálate, que te quiero ver, te paso a recoger. Está con mi mujer, está con mi mujer, está con mi mujer, esta noche la pasamos bien, conmigo no.
พนักงานทุกคนในโรงแรมล้วนมีหน้าที่ที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายต้อนรับ ฝ่ายแม่บ้าน ฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม หรือฝ่ายช่างและฝ่ายรักษาความปลอดภัย ทุกตำแหน่งล้วนทำงานพร้อมกัน เพื่อที่จะสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้าค่ะ ทางโรงแรมของเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ โรงแรมของเรายินดีให้บริการค่ะ
กลุ่มของน้องตุ้งน้องแปดขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย